สวัสดีค่ะ มาอัปเดตเจ้าตัวเล็กนะคะ ตอนนี้แม่วาก็กำลังสู้แล้วก็ยื้อชีวิตนะคะ ชีวิตสองมิ้วน้อย เพราะว่าตอนนี้น้องมีทองก็เริ่มมีอาการซึมนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยกินนมนะคะ ไม่ค่อยกินนม แม่วาก็พยายามนะคะ ตอนนี้อาการก็คล้ายๆกัน คือเริ่มกินอาหารน้อยลงนะคะ น้องมีทอง ส่วนน้องปอเปี๊ยะก็ทรงๆสุดๆนะคะ แม่วาก็พยายามนะคะ ตอนนี้ทั้งสอง ยื้อทั้งสองชีวิตนี้นะคะ แม่วาก็จะขอแจ้งเหตุผลให้กับ เอฟ ซี ทราบด้วยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทำไมแม่วาไม่พาน้องไปหาหมอ แม่วาเคยพาน้องปอเปี๊ยะไปแล้ว ตั้งแต่วันที่แม่วารับน้องมา แม่วาน่ะเคยไปแล้ว อยากไปให้น้ำเกลือน้อง คุณหมอเขาบอกว่าน้ำหนักน้องน้อยเกินไป แล้วก็เหมือนเส้นเลือดนะคะ มัน มันเป็นเส้นที่ว่ามันเปราะบาง เวลาเราให้น้ำเกลือไปแล้วอ่ะ มันจะไม่รับน้ำเกลือ มันจะย้อนกลับนะคะ ก็คือไม่สามารถให้น้ำเกลือน้องได้ แม่วาก็เลยคิดว่าถ้าไปแล้วต้องไปแอดมิดที่โรงพยาบาล ก็คือเหมือนส่งน้องไปตายนะคะ น้องปอเปี๊ยะนี่เขาเคยนิ่งไปแล้วหลายรอบนะคะ แม่วาก็ปั๊มเอาน้องคืนมาได้นะคะ ก็ต้องดูตลอดเลย ก็คือว่าละสายตาไม่ได้ ถ้าแม่วาเอาน้องไปโรงพยาบาลแล้วไปแอดมิดที่โรงพยาบาล ถ้าน้องแน่นิ่งช็อกไป คุณหมอเขาไม่ได้ดูน้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม่วาก็คิดว่าน้องก็คงจะจากเราไปแล้วนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่แม่วาไม่ได้เอาน้องไปหาหมอนะคะ เพราะว่ายาที่คุณหมอเขาเคยเคยให้มา แม่วาก็ยังมีเหลืออยู่ ก็เอาให้น้องกินนะคะ ตอนนี้ก็คือกินยา แล้วก็คอยดูประคับประคองอาการน้องไป ตอนนี้น้องปอเปี๊ยะก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ ดีขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่คนที่แย่ลงก็คือน้องมีทอง น้องมีทองก็เริ่มซึมลงนะคะ ซึมลง และอีกอย่างหนึ่งคือน้องมีทองเขาจะตัวเล็กกว่าน้องปอเปี๊ยะเยอะมาก กลัวกำลังน้องปอเปี๊ยะเขาจะเอ กำลังนะคะ ของน้องมีทองเขาจะไม่ไหว กลัวใจเขาจะไม่สู้เหมือนกับน้องปอเปี๊ยะนะคะ น้องปอเปี๊ยะเขาก็สู้นะคะ สู้ สู้กับแม่วามาหลายคืนแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย คือเราต้องคอยมองดูน้องตลอดเลย กลัวน้องชักนะคะ กลัวน้องชัก กลัวน้องเขาแน่นิ่งไปอีก แล้วเราไม่รู้นะคะ สองคืนเต็มๆนะคะ ที่ ต้องคอยดูแลตลอดเลย คือไม่กล้าหลับเลยนะคะ กลัว กลัวมากเลยนะคะ ก็พยายามนะคะ แม่วาก็จะพยายามยื้อทั้งสองชีวิตนี้นะคะ ก็แล้วแต่บุญตกรรมน้องว่าจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะคะ แต่แม่วาก็จะพยายามถึงที่สุด ก็อยากจะมาบอกกล่าวนะคะว่าเหตุผลใดที่แม่วาไม่พาน้องไปหาหมอ ถ้าเราไปหาหมอก็ ถ้าหมอเขาจะรับหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแมวเล็กมากเลยน้อง น้องปอเปี๊ยะน้ำหนักก็แค่สองขีดนะคะ แล้ว น้องมีทองเล็กเกือบครึ่งของน้องปอเปี๊ยะนะคะ คิดดูนะคะว่าหมอคงไม่รับแอดมิด หรือถ้ารับแล้วแม่วาก็คงทำใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าขนาดแม่วาอดหลับอดนอนสองวันสองคืน อยู่ดูแลเขาตลอดไม่ให้ละสายตา แล้วถ้าน้องเป็นอะไรไปอยู่กับคุณหมอ แล้วคุณหมอเขาไม่ได้ดูตลอดเวลาเหมือนกับแม่วา แล้วน้องจะใครจะช่วยน้องนะคะ ใครจะทำให้น้อง แม่วาเลยตัดสินใจแล้วว่า ถ้าน้องจะจากไป น้องไม่อยู่กับเรา ก็ขอให้น้องเขาจากไปโดยที่เขาอยู่กับแม่วานะคะ เราก็จะอยู่เคียงข้างกับเขา จะดูแลเขาจนวินาทีสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่บุญและกรรมของน้องทั้งสองนะคะ แม่วาก็พยายามสุดๆแล้ว ตอนนี้ก็พอมีแรงเดินแล้วนะคะ น้องปอเปี๊ยะก็เหมือนปาฏิหาริย์จากวันแรกเลยที่แม่วาคิดแล้วว่าไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าน้องจะรอด คือน้อง น้องคือไม่มีสติแล้ว หายใจรวยรินแล้วเหมือนจะขาดใจแล้วนะคะ นิ่งไปหลายรอบมาก แม่วาก็พยายามปั๊มให้น้องคืนนะคะ ปั๊มหัวใจให้น้องคืน น้องก็ใจสู้นะคะ พอแม่วาปั๊มหัวใจให้น้องเขาก็เฮือกกลับมานะคะ กลับมาหายใจ น้องสู้มากนะคะ ใจน้องสู้มาก แม่วาก็พยายามบอกกับน้องนะคะว่า แม่วาตั้งใจแล้วนะคะ ที่จะช่วยเขา น้องต้องสู้ น้องต้องอยู่กับแม่วานะ แม่วาก็พยายามบอกน้องนะคะ ก็น้องเขาก็ลืมตามาแล้วก็มองนะคะ จากตาที่ล่องลอยที่จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่นะคะ เขาก็มีแววตาขึ้นมา เขาก็เหมือนสู้นะคะ คืนนั้นทั้งคืนเลยยื้อชีวิตกันทั้งคืนเลยนะคะ กับน้องปอเปี๊ยะ แม่วาก็พยายามยื้อแล้วก็พยายามบอกน้องทั้งบนบานกล่าวนะคะว่าเออบุญทั้งหมดเลยนะคะ ที่แม่วาเคยกระทำมา แม่วาก็ ขอนะคะ อุทิศให้น้องเจ้ากรรมนายเวรของน้องหมดเลย ตอนนี้แม่วาก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่สำหรับน้องปอเปี๊ยะนะคะ ตอนนี้แม่วาก็กลัวที่สุดก็คือน้องมีทอง เพราะว่าเขาเริ่มเริ่มไม่กินไม่รับอาหารนะคะ แล้วน้องก็ตัวเล็กมาก น้องตัวเล็กมากเลย แล้วภูมิต้านทานเขาก็คงจะน้อยกว่าน้องปอเปี๊ยะ ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะคะ พยายามให้ดีที่สุดให้น้องอยู่กับเรา ก็ตรงนี้แม่วาพยายามแล้วก็ขอให้น้องนะคะ ใจสู้อยู่กับเราต่อไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาแล้วก็เวรกรรมที่น้องมีอยู่ในภพชาตินี้นะคะ แม่วาก็จะดูแลน้องจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุด ก็หลายท่านก็คงแบบส่งกำลังใจมาหวังดีนะคะ อยากให้แม่วาพาน้องไปหาหมอ แม่วาก็ขอแจกแจงนะคะ แจกแจงตรงนี้ว่าเหตุผลใดที่แม่วาไม่พาน้องไปหาหมอนะคะ แม่วาก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆความห่วงใยนะคะ ที่ส่งมาให้กับเด็กๆทั้งสอง แล้วก็ขอบคุณทุกๆการถามไถ่มานะคะ แม่วาก็จะดูแลและสู้กันต่อไปอีกนะคะ วันนี้คืนนี้ เป็นอย่างไรเดี๋ยวแม่วาก็จะคอยส่งข่าวนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ